ผู้ที่ไม่ทำไปตามอำนาจของกิเลสอย่างเช่นผู้ที่มีความสำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดการที่มีความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสามารถละกิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตได้ละไอความคับแค้นไอความเร่าร้อนภายในจิตมันจะสามารถระงับสิ่งเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นถ้าเจอคนที่สำรวมกายวาจาใจหรือสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เนี่ยผู้ควรแก่ของบูชาควรแก่ของต้อนรับควรแก่การทำบุญควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าหรือผู้ที่รู้จักการเสพปัจจัยสี่การเสพปัจจัยสี่เพื่อละกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าปัจจัยสี่ที่เราบริโภคเนี่ยสามารถละกิเลสได้ในการบริโภคปัจจัยสี่ทำยังไงเวลาที่เราเองเสพปัจจัยสี่อย่างเช่นเครื่องนุ่งห่มเราอาศัยเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้อยู่เสื้อผ้าสวมเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยใช้เครื่องนุ่งห่มเพื่อละกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตเพื่อละไอความเร่าร้อนความคับแค้นนี้ด้วยการเสพเครื่องนุ่งห่มเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนสวมเสื้อผ้าเพื่อบำบัดป้องกันเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เลื้อยคลานหรือใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดอวัยวะที่มันมีความน่าละอายอย่าให้ความที่น่าละอายเนี่ยมันปรากฏขึ้นมานี่คือการสวมเสื้อผ้าการใช้เครื่องนุ่งห่มเพื่อที่จะละไอ้กิเลสไม่ยึดมั่นถือมั่นในเครื่องนุ่งห่มหรือแม้แต่อาหารการกินการบริโภคอาหารก็บริโภคเพื่อละกิเลสก็คือไม่ใช่บริโภคเพื่อเล่นไม่ใช่บริโภคเพื่อมัวเมาไม่ใช่บริโภคเพื่อประดับหรือเพื่อตกแต่งแต่ว่าบริโภคอาหารไม่ว่าอาหารหยาบหรืออาหารละเอียดก็ตามเพื่อให้กายเนี่ยตั้งอยู่ได้อาหารหยาบอย่างเช่นคำข้าวที่กินเข้าไปหรือถ้าอาหารที่ละเอียดมากก็คือลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกเพื่อหล่อเลี้ยงกายนี้ให้ตั้งอยู่ได้บริโภคอาหารเพื่อให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปเพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์ต่อพรหมจรรย์มีชีวิตอยู่เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาได้หรือบริโภคอาหารโดยคิดว่าจะกำจัดเวทนาเก่าเวทนาเก่าก็คือความหิวมันหิวข้าวกินอาหารบริโภคเพื่อกำจัดความหิวแล้วเมื่อกินเข้าไปก็อย่าทำให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นเวทนาใหม่เกิดขึ้นก็คือเวลากินมากๆมันจะอิ่มอิ่มอึดอัดอิ่มมากเกินไปอันเนี้ยเวทนากินมากแล้วก็อึดอัดท้องมันปวดเพราะกินมากเกินไปอย่าสร้างเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นบริโภคเพื่อความที่อายุดำเนินไปได้คือให้มีอายุต่อเนื่องได้จนถึงอายุขัยที่ตายจริงๆแล้วการบริโภคก็อย่าให้บริโภคให้มันมีโทษเพราะอาหารอย่าให้ได้รับโทษเพราะอาหารก็ต้องพิจารณาในการบริโภคและการบริโภคอาหารก็เพื่ออยู่อย่างผาสุกเพื่อสบายตัว ไม่อยู่ด้วยความหิวจนเกิดความทุกข์หรือแม้แต่การใช้สอยที่อยู่อาศัยหรือเสนาสนะเสนาสนะคือที่อยู่อาศัยการที่เรามีบ้านมีที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนป้องกันอากาศหนาวป้องกันแดดป้องกันความร้อนที่เรามีบ้านเนี่ยเพื่อบำบัดสัมผัสกับเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เลื้อยคลานเพื่อป้องกันสัตว์ต่างๆเพื่อบรรเทาอันตรายจากฤดูคือฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวที่มันเกิดขึ้นหรือภัยต่างๆแล้วก็เพื่อความเป็นผู้ยินดีในการหลีกเล้นบางทีเรามีบ้านเราก็อาศัยบ้านของเราหลีกเล่นปลีกวิเวกได้นี่คือการบริโภคหรือการเสพใช้สอยที่อยู่อาศัยหรือเสนาสนะอย่างเป็นไปเพื่อละกิเลสถ่ายถอนกิเลสออกหรือแม้แต่การบริโภคยารักษาการบริโภคยาเป็นไปเพื่อละกิเลสก็คือบริโภคยาเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ความไข้ความเจ็บไข้เกิดขึ้นก็กินยาเพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยหรือเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาที่เกิดจากอาพาธคือความเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเพียงใช้บริโภคเพื่อความเป็นผู้ที่ไม่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจากอาการต่างๆที่จะต้องใช้ยาการบริโภคยาแบบนี้เป็นไปเพื่อละความยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อละกิเลสฉะนั้นเมื่อพิจารณาปัจจัย4แบบนี้แล้วเสพไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มหรืออาหารการกินหรือที่อยู่อาศัยหรือยารักษาโรคก็ตามเมื่อพิจารณาแล้วจึงเสพอยู่อย่างนี้กิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้คับแค้นทำให้เร่าร้อนจะไม่มีทางบังเกิดขึ้นกิเลสจะหายไปผู้ที่ใช้ชีวิตเสพปัจจัย4แบบนี้เป็นผู้ควรแก่ของบูชาเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับเป็นผู้ควรแก่ของทำบุญเป็นผู้ที่ควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเป็นผู้ที่ควรจะทำบุญด้วยอีกประการหนึ่งผู้ที่ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตอย่างเช่นเขาละด้วยความอดกลั้นผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความอดทนต่อความหนาวมีความอดทนอดกลั้นต่อความร้อนเป็นผู้ที่อดทนต่อความหิวต่อความกระหายเป็นผู้ที่อดทนต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดหรือสัตว์เลื้อยคลานผู้ที่มีความอดทนแบบนี้เป็นเนื้อนาดีเหมือนกันหรือแม้แต่ผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นต่อถ้อยคำอันหยาบคายอันเลวร้ายคืออดทนต่อคำด่าคำว่าคำดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นต่างๆนานาได้หรือแม้แต่เป็นผู้ที่อดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาในร่างกายที่เกิดขึ้นคือมีความทุกข์กายเกิดจากอาการบาดเจ็บเกิดจากอาการป่วยต่างๆสามารถอดทนอย่างกล้าแข็งแสบเผ็ดคือสามารถที่จะอดทนใน เรื่องความเจ็บปวดต่างๆได้หรือแม้แต่ความไม่สบายใจหรือแม้แต่ใกล้จะถึงชีวิตใกล้จะจบชีวิตอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถที่จะอดทนอย่างนี้ได้เมื่ออดทนอดกลั้นอย่างนี้อยู่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่ากิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตทั้งหลายที่เป็นเครื่องคับแค้นหรือเร่าร้อนเนี่ยจะไม่บังเกิดขึ้นคือกิเลสทั้งหลายจะไม่บังเกิดขึ้นผู้ที่สามารถที่อยู่ในลักษณะแบบนี้เป็นผู้ควรแก่ของบูชาควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกเหมือนกันไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าหรือผู้ที่ละได้ด้วยการงดเว้นการงดเว้นเพื่อที่จะละกิเลสคือเราพิจารณาโดยแยบคายแล้วงดเว้นจากช้างดุม้าดุโคดุสุนัขดุหรืองูสัตว์ที่มันเป็นอันตรายเราอย่าไปเข้าใกล้เรางดเว้นหรือพวกหลักตอขวากหนามห้วยเหวหรือของโสโครกสกปรกหลุมอุจจาระอย่างนี้เป็นต้นของที่มันเป็นอันตรายที่มันเสี่ยงเรางดเว้นอย่าเข้าไปใกล้ถ้าเราไปเข้าใกล้อย่างเช่นพวกช้างดุม้าดุโคดุสุนัขดุหรืองูหรือพวกหลักตอขวากหนามห้วยเหวพวกนี้มันอันตรายจะทำให้เกิดจิตใจเนี่ยไม่ปกติมันเกิดความกลัวอย่างเช่นเราได้พบเห็นสัตว์ก็เกิดความกลัวบางทีก็เกิดความเกลียดขยะแขยงเจอของสกปรกโสโครกเนี่ยก็ทำให้จิตใจเนี่ยมันมีกิเลสคิดไม่ดีหรือกลัวอย่างเงี้ยปรุงแต่งไปต่างๆนานาหรือในชีวิตก็งดเว้นที่ไม่ควรนั่งที่ไม่ควรไปตรงไหนที่ไปนั่งแล้วมันไม่ดีทำให้จิตใจเนี่ยเกิดความโลภความโกรธความหลงก็อย่าไปหรืองดเว้นจากการคบหาเพื่อนที่ลามกเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนที่เป็นคนพาลอย่าไปคบหาการที่งดเว้นสิ่งเหล่านี้เป็นการละกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตไม่มีความคับแค้นไม่มีความเร่าร้อนในจิตไม่เกิดขึ้นคนที่งดเว้นแบบนี้ได้เป็นผู้ควรแก่ของบูชาเหมือนกันควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญเหมือนกันควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกด้วยไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าหรือแม้แต่ละด้วยการบรรเทาหรือแม้แต่ตัวเราเองในการใช้ชีวิตเนี่ยเราพิจารณาโดยแยบคายเราก็ไม่รับเอาไว้ละเสียบรรเทาทำให้สิ้นสุดในเรื่องของความคิดที่เป็นอกุศลความคิดไปในเรื่องกามความใคร่ที่อยากได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ไม่รับเอาไว้เกิดความคิดนี้ก็ละเสียบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ถึงความไม่มีในเรื่องของความใคร่อยากจะได้สิ่งของต่างๆอยากจะได้รูปอยากจะได้สามีเขาภรรยาเขาอยากจะได้เงินเขาหลีกเลี่ยงเสียไม่รับเอาไว้เกิดความคิดเนี้ยละเสียบรรเทาทำให้สิ้นสุดอย่าให้มันมีอยู่ในจิตใจหรือเกิดความพยาบาทเกิดการกระทบกระทั่งแล้วเกิดความโกรธลักษณะของการนำพาไปสู่พยาบาทแรกๆมันจะเกิดปฏิฆะก่อนคือกระทบกระทั่งถ้าปล่อยเอาไว้เพลินอยู่มันจะเกิดโกธะคือความโกรธพอเกิดความโกรธสักพักหนึ่งปล่อยไว้จะเกิดโทสะเผาใจตัวเองก่อนประทุษร้ายใจของตัวเองก่อนพอโทสะ มากๆโกรธแค้นมากๆร้อนมากๆจะเกิดพยาบาทโกรธแค้นขัดเคืองที่มันสูงทีนี้ก็จะเป็นการจ้องที่จะทำลายนี่พยาบาทเมื่อมันเกิดขึ้นก็อย่ารับเอาไว้ละเสียบรรเทาทำให้สิ้นสุดอย่าให้มันมีอยู่ในจิตใจหรือแม้แต่วิหิงสาวิหิงสานี่คือความเบียดเบียนความเบียดเบียนเนี่ยเกิดจากความหลงเกิดจากการสยบติดอยู่เมื่อเกิดขึ้นก็อย่ารับเอาไว้ละเสียบรรเทาทำให้สิ้นสุดอย่าให้มีอยู่ในจิตใจเมื่อกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกคือการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยเกิดขึ้นไม่รับเอาไว้ในใจเมื่อบรรเทาอย่างเนี้ยกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งหลายที่เป็นเครื่องคับแค้นหรือความเร่าร้อนเนี่ยจะไม่มีไม่บังเกิดขึ้นอยู่ในจิตผู้ที่มีลักษณะแบบเนี้ยมีความบรรเทาแบบเนี้ยเป็นผู้ควรแก่ของบูชาเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับเป็นผู้ที่ควรแก่ของทำบุญเป็นผู้ที่ควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเนี่ยคือลักษณะผู้ที่เราควรทำบุญด้วยเป็นนาบุญของโลก